สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนฝึกพูดฝึกถามภาษานอร์สกันค่ะ Hva er det? Hva er det? นี่คืออะไร นี่คืออะไร Det er en penn. Det er en penn. นี่คือปากกานะคะ อันนี้ปากกาเขาเรียกว่า en penn นะคะ En penn คือปากกาหนึ่งด้าม สังเกตนะคะคำว่า penn ปากกาเนี่ยนะคะ ออกเสียงสั้นๆ เพราะว่ามีตัว n อยู่สองตัว ถ้ามีสองตัวข้างหลังแบบนี้ เราจะออกเสียงสั้นๆนะคะ ไม่ใช่ n pen ไม่ใช่นะคะ en penn penn แปลว่าปากกาหนึ่งด้ามค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ